ทีเด็ดสีเต็งฟันยับกับมาร์กโต๊ะยิ้ม 1 นาที 4 ตัวเด็ดประจำวันเสาร์ที่ 27 กันยายน 2568 คู่แรกเบรนท์ฟอร์ดเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้คาดว่าผลสกอร์น่าจะออกเสมอมากกว่า ความเหย้าของเบรนท์ฟอร์ดที่ทำได้ดีและปัญหาแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้ว่าคู่นี้โอกาสแบ่งแต้มจะสูงมาก คู่ที่2คริสตัลพาเลซเจอกับลิเวอร์พูลคู่นี้คาดว่าลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายชนะมากกว่าเนื่องจากศักยภาพเกมรุกและแรงกระตุ้นในการลุ้นแชมป์ทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะสูง แล้วก็อาจจะเก็บ 3 แต้มในนัดนี้ไปได้ แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับเบอร์ลี่คู่นี้คาดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะเบอร์ลี่มากกว่าคุณภาพเกมรุกที่เหนือกว่าและสถิติการเจอกับเบอร์ลี่โดน ข่มได้อย่างชัดเจนทำให้ซิตี้มีโอกาสชนะสูงในเกมนัดนี้ คู่สุดท้ายท้ายสุด เชลซีเจอกับไบรตันคู่นี้คาดว่าแรงกดดันอยู่ที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชลซีแล้วก็เป็นจุดแข็งของเชลซีนะครับในการเก็บ 3 แต้มในบ้านได้ด้วยคู่นี้คาดว่าเชลซีจะเป็นฝ่ายชนะไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนได้ด้วยสกอร์2-1 อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ทางเข้าหมู่บ้านของเราในคอมเมนต์นะครับ